โครงการนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่น่าอยู่มากๆเลยนะคะ ก็คือมีเพื่อนบ้านอยู่ประจำแล้วอย่างด้านหน้าเนี่ย ก็อยู่ประจำค่ะ วันนี้ซาซ่าก็จะพาไปชม โครงการอยู่โครงการหนึ่งนะคะ ซึ่งมีความปลอดภัยมาก มีรปภ.ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ
คุณอาซ่าครับตอนนี้เราอยู่บนถนนเส้นอะไรครับ
ตอนนี้อยู่เส้น 3052 ค่ะ
3052 คือเส้นที่วิ่งจากตัวเขาใหญ่ไป วังน้ำเขียวใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปชมที่ดินในโครงการอะไรนะครับคุณซาซ่า
พายาค่ะ
ชื่อโครงการ PAYA Khao Yai นะครับ
ค่ะ
ตัว PAYA Khao Yai นี่ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวทอสคานา ห่างกันมาสักกี่กิโลครับคุณซาซ่า
ห่างกันเพียง 2 กิโลเองค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยให้เห็นสภาพถนนนะครับที่วิ่งไปหาโครงการซึ่งก็เป็นถนนที่ถือว่าดีมากนะครับเป็นถนนลาดยางตลอดเส้นทางเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นโครงการที่มีรปภ.ดูแล 24 ชั่วโมงนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่ต้องการ บ้านพักตากอากาศที่ต้องการความปลอดภัยนะครับ
ใช
แป่ลงนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์มากนะครับแล้วก็ในเรื่องของวิวเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขาก็เห็นวิวเขาใหญ่เต็มใบนะครับ โซนนี้ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวแหล่งของกินนะครับถือว่าเยอะมาก นะรอบข้างถนนเส้น 3052 นะครับเป็นเส้นที่วิ่งไป วังน้ำเขียวนะครับแต่ตอนนี้ ตัวโครงการพายา ยังขึ้นอยู่ในตำบลหมูสีอยู่นะครับยังไม่ถึงตัวตำบลปุ่งตะลองนะครับ พอเราเลยปุ่งตะลองไปก็จะเข้าเขตวังกะทะแล้วก็วังน้ำเขียวนะครับ นี่เราถึงโครงการพายาแล้วนะครับก็คือ เป็นโครงการที่อยู่ฝั่งขวามือของถนนเส้น 3052 นะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ในโครงการพายาก็มีบ้านขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ
ถึงแล้วนะคะ โครงการพายาค่ะ <coughs> ถึงแล้วนะคะโครงการ
ป้อมหน้านะครับแล้วก็จะมีการ
พายานะคะ
แลกบัตรนะครับเพื่อที่จะเข้าไป พอเราเข้ามาในโครงการนะครับก็จะเห็นสภาพแวดล้อมภายในโครงการนะซึ่งก็ เป็นโครงการที่อยู่มานานนะครับดูแลดีมากนะครับในเรื่องของถนนในเรื่องของการดูแลเรื่องของการตัดหญ้าภูมิทัศน์ในโครงการเนี่ยถือว่า
สวย
ดีเลยสวยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถนนเนี่ยก็ดูสะอาดบริเวณรอบๆโครงการนี้นะคะ ต้นไม้ค่อนข้างที่จะเยอะมาก ดูร่มรื่นน่าอยู่ค่ะ เป็นอีกโครงการหนึ่งนะคะ ที่ใครที่แบบว่าอยากมีบ้านเกษียณนะคะ ก็โครงการนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งโครงการนะคะ
ครับ ในโครงการก็จะมีทั้งตัวที่เป็นบ้านพักตากอากาศนะครับแล้วก็เป็น คอนโดนะครับแต่คอนโดเนี่ยเขาแยกโซนไว้นะครับเพื่อให้ไม่ กระทบกลุ่มที่เป็นบ้านตากอากาศนะครับ
อืมใช่ค่ะ
ซึ่งก็ปัจจุบันนี้ก็มีกำลังก่อสร้างเนี่ยหลายหลังนะครับ หลังที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยคือ ก็ก่อสร้างไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราพามาดูที่ดินเนื้อที่เท่าไหร่ครับคุณซาซ่า
เนื้อที่250ตารางวานะคะแล้วก็อีกแปลงหนึ่งคือ472ตารางวาค่ะ
250 ตารางวา1แปลงนะครับ 1ไร่กับอีก72ตารางวา1แปลง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะถ้าเทียบกับ โครงการอื่นๆบนถนนเส้นนี้นะครับ ก็ ในเส้นนี้ก็จะมีอยู่3โครงการใหญ่ๆนะครับ มีPAYA Khao Yai มีทอสกาน่าแล้วก็มีภูทานนะครับ ในทำเลเดียวกันนะครับ แต่ราคา พายาก็ยัง
ไม่สูง
น่าสนใจกว่านะครับ น่าสนใจกว่า
ใช่ค่ะไม่สูงเท่าไหร่ค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงแปลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในแปลงกัน
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ในที่ดินเนื้อที่250ตารางวากับ472ตารางวาคืออยู่ในโครงการพญาแล้วนะคะ
โอเคครับคุณซาซ่าพาเดินทัวร์หน่อยครับ
ใช่ค่ะ
ตัวถนนนี้คือเป็นถนนในโครงการนะครับคุณซาซ่า
เป็นถนน สาธารณประโยชน์นะคะที่ดินแปลงนี้ก็เริ่มจาก ที่ล้อมรั้วไว้นะคะ
ตรงนี้นะครับล้อมรั้วไว้ใช่ไหมครับเดี๋ยวนะครับ
ล้อมรั้วขอบชิดไว้เลยค่ะ
ครับ ถ้าเราดูก็คือเริ่มจากตัว มุมนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นแปลงที่ติดถนน ด้านหน้านี้ทั้งหมดครับคุณซาซ่านำเข้าไปดูในแปลงเลยครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ไฟฟ้านี้เป็นระบบใต้ดินใช่ไหมครับคุณซาซ่า
ใช่ค่ะไฟฟ้าก็เป็นระบบใต้ดินนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เราอยู่ในเนื้อที่1ไร่72ตารางวานะคะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมแผ่นกล้องให้คุณผู้ชมดูวิวก่อนนะครับ
วิวเนี่ยค่ะ
ตัวนี้จะเป็นวิวเขาใหญ่นะครับด้าน
ใช่ค่ะ
ทางฝั่งทางทิศใต้นะครับ แล้วก็ อันนี้คือวิวเขาใหญ่ นะครับ
ค่ะ
ฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะติดคลองน้ำนะคุณอาซ่าเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเดินไปดูกันนะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับพื้นที่ทั้งหมดนะครับ แปลงนี้จะเป็นแปลง1ไร่72ตารางวา นะครับ1ไร่72ตารางวาอยู่ใน บนเนินนะครับ แล้วก็เทควิวเขาใหญ่ อีกแปลงนึงจะเนื้อที่เท่าไหร่นะครับคุณอาซ่า
ใช่ค่ะ อีกแปลงหนึ่งเนี่ย250ตารางวาค่ะเขาอยู่ตัวนู้นนะคะ
ตอนนี้คุณอาซ่าน่าจะยืนอยู่ในแปลง 250ตารางวาจะได้วิวนี้เลยนะครับ 250ตารางวา
50ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะได้วิวด้านหลังของซาซ่าเป็นวิวเขาใหญ่ค่ะ
แบ่งซื้อแปลงใดแปลงหนึ่งได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะเพราะว่าโฉนดเนี่ยมี2ใบอยู่แล้ว
โฉนด2ใบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณอาซ่าค่าส่วนกลางในโครงการเท่าไหร่ครับ
ถ้าค่าส่วนกลางนะคะ ถ้าหญ้าถ้าแบบไม่มีบ้านเนี่ย7 บาทค่ะต่อตารางวา
ไม่มีบ้านก็คือตารางวาละ7 บาท
ก็คือเป็นที่ดินเปล่านะคะตารางวาละ 7บาท
ที่ดินเปล่านะครับ แล้วก็ถ้ามีบ้านล่ะครับ
8 บาทค่ะ
8 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตัวโครงการพายานะครับก็คือดูแลเรื่องการตัดหญ้าดูแลให้นะครับแล้วก็
อย่างเงี้ยนะคะสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยค่ะ
สะอาดแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ
คุณเทซ่าครับทำเลตรงนี้
ค่ะ
ขึ้นตำบลอะไรครับโครงการ PAYA Khao Yai
อ๋อ ขึ้นตำบลหมูสีค่ะ
ยังเป็นตำบลหมูสีอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราวิ่งไปทอสคานาเนี่ยประมาณสักกี่กิโลถึงทอสคานาครับ
2 กิโลก็ถึงทอสแล้วนะคะ
เอาถือว่าใกล้มาก
ทอสก็น่าจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
ทำเลดีมากนะครับแล้วถ้าเราย้อนกลับไปหาเส้นธนรัตน์กม.23นะครับประมาณสักกี่กิโล
ใช่ค่ะ เพื่อที่ไปอุทยานด่านเขาใหญ่เนี่ยกม23 13 กิโลเองค่ะ
ประมาณ 13กิโลนะครับก็
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่อยู่ในทำเลที่ดีมากซึ่งต้องบอกตรงว่า โซนนี้อากาศนะครับถือว่าเป็นโซนที่อากาศดีมากนะครับอากาศเย็นดีมากเลย
ใช่ค่ะ
นะครับตั้งแต่ตัวคีรีมายาไปหาวัดมะกุฏนะครับเป็นโซนที่อากาศดีมาก
ค่ะ
คุณเดซ่าครับความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย ประมาณเท่าไหร่ครับ
398ค่ะ
398 เมตรนะครับโอเคครับ
ใช่ค่ะ
เราเดินไปดูด้านนอกกันคุณดาซ่าเพื่อไปดูว่าถนนหนทางในโครงการเป็นยังไงบ้างนะครับ
ได้ ใช่ค่ะ
อันนี้คือถนนในโครงการนะครับอยู่หน้าแปลง
ใช่ค่ะถนน
ก็ถ้าเรามองตามมุมกล้องเนี่ยฝั่ง ด้านหน้านะครับกำลังสร้างบ้านอยู่
ค่ะ
ฝั่งตรงข้ามแปลงก็มีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะครับ
ค่ะ ถนนค่อนข้างกว้างนะคะแล้วก็ระบบไฟฟ้าก็เป็นระบบใต้ดินนะคะ
ครับ ครับไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าใต้ดินนะครับ
ใช่ค่ะ
underground นะครับ
ซึ่งทำให้ไม่มีการไม่มีเสาบดบังวิวนะคะ ด้านหน้าของดิฉันเนี่ยก็เป็นเขาใหญ่แล้วค่ะ
โอเคคุณอาซ่าเราพาคุณผู้ชมเดินไปดูฝั่งของคลองน้ำบ้างครับ
ใช่
เดินนำเลยครับคุณอาซ่าเดินนำเลยครับ
ได้ค่ะ ก็คือตัวของที่ดินเนี่ยก็คือล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตัวที่ดินแปลงนี้นะก็คือเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแปลง 1ไร่72ตารางวา
ใช่ค่ะ
กับแปลง250ตารางวาก็คือ ล้อมรั้วเป็นพื้นเดียวกันเป็นพื้นเดียวกันนะครับ
ค่ะ เป็นผืนเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นพื้นเดียวกัน
เนี่ยค่ะ อันนี้คือติดคลองน้ำนะคะติดน้ำ
กินน้ำนะครับ
อ๋อมีน้ำนะคะเห็นไหมคะ
คลองน้ำเดี๋ยวเราเดินดูมุมนี้นะครับจะเห็นน้ำ
ค่ะอันนี้เห็นน้ำนะคะมีน้ำ นี่กอไผ่ตรงนี้มันก็อยู่ในเขตที่ของเราเราสามารถที่จะเคลียร์ได้นะคะก็จะมองเห็นน้ำได้ชัดขึ้นแล้วก็อาจจะทำการ เลี้ยงหินค่ะ
ยังเห็นนะแผ่นกล้องให้คุณผู้ชมดูนะครับสภาพแวดล้อมภายในแปลงนะครับ
ใช่ค่ะ
เราเดินขึ้นไปดูมุมสูงสุดแล้วก็สรุปให้คุณผู้ชมดูหน่อยครับว่า
ได้ค่ะ
ตัวที่ดินเนื้อที่เท่าไหร่แล้วขายยังไงนะครับ
ค่ะ
อันนี้เรามอง ไปฝั่งเขาใหญ่นะครับเป็นภาพระดับสายตานะ เห็นว่ายังเห็นเขาใหญ่
ค่ะ
ประมาณสักครึ่งใบนะครับ ถ้าสรุปให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับว่า
ค่ะ
ตัวที่ดินเนี่ยเนื้อที่เท่าไหร่เอกสารเป็นอะไรแล้วขายในราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ ที่ดินเนี่ยเป็นโฉนด2ใบนะคะใบแรกเนื้อที่250ตารางวาส่วนใบที่2เนี่ย1ไร่72ตารางวาค่ะเปิดขายอยู่ที่ตารางวาละ22,500 บาทค่ะ
22,500 บาทนะครับก็
ใช่ค่ะ
เป็นที่ดิน2แปลงนะครับแปลงแรกเนี่ย1ไร่กับอีก72ตารางวาอีกแปลงหนึ่ง250ตารางวา
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะแบ่งซื้อแปลงใดแปลงหนึ่งก็ได้หรือสามารถซื้อทั้งหมดได้
ได้ใช่ค่ะ
เปิดเสนอขายในราคาตารางวาละ 22,500 บาทนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวผม แปะ ID Line คุณซาซ่าไว้นะครับลองติดต่อทีมงานเรา เข้ามาเพื่อเข้าชมแปลงนะครับ